พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าพระยาสุรสีห์ขึ้น เป็นกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ครั้งนั้นได้มีการย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมายังกรุงเทพมหานคร และโปรดเกล้าให้สร้างพระบรมมหาราชวังและพระราชวังบวรสถานมงคลขึ้นในคราวเดียวกัน พระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า ใช้เวลาในการสร้างสามปี มีความงดงามแสดงเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมในแบบสกุลช่างวังหน้า พระราชมณเฑียรภายในพระราชวังบวรสถานมงคล สร้างเป็นพระวิมานสามหลังเรียงติดกัน ได้แก่ พระที่นั่งวสันตพิมาน พระที่นั่งวายุสถานอมเรศ และพระที่นั่งพรหมเมธรังสรรค์ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังพระวิมานสร้างพระที่นั่งขวางตลอดแนวพระวิมานทั้งสามหลัง ด้านหน้าพระวิมานถัดจากพระที่นั่งวายุสถานอมเรศ มุกหน้าเป็นท้องพระโรงหน้าเรียกว่าพระที่นั่งพรหมพัก ส่วนมุกหลังเป็นท้องพระโรงหลัง ยังมีพระที่นั่งบุรพาภิมุข พระที่นั่งทักษิณาภิมุข พระที่นั่งปัจฉิมาภิมุข และพระที่นั่งอุตราภิมุข ล้อมรอบพระราชมณเฑียรทั้งสี่ด้าน สำหรับชื่อพระที่นั่งทั้งสี่นั้น มีขึ้นในสมัยกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพ นอกจากนี้ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถโปรดให้สร้างพระพิมานดุสิตาถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา และในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ โปรดให้สร้างพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ขึ้น เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสีหิงค์ที่ได้อัญเชิญลงมาหลังจากเสด็จนำทัพขึ้นไปยังเมืองเชียงใหม่ บริเวณด้านเหนือของพระราชวัง พระองค์โปรดให้สร้างวัดหลวงชีขึ้น เพื่อเป็นสถานที่จำศีลของนางชี นามว่านักนางแม้น ซึ่งเป็นมารดาของนักองค์อี ธิดาในสมเด็จพระอุทัยราชา พระเจ้ากรุงกัมพูชา เป็นสนมเอกในพระองค์ พระราชวังบวรสถานมงคลมีกำแพงและป้อมปราการล้อมรอบทั้งสี่ด้าน เป็นกำแพงใบเสมาตามธรรมเนียมวังมหาอุปราช ป้อมรอบพระราชวังมีสิบเอ็ดป้อม ป้อมที่มุมทั้งสี่ทำเป็นป้อมรูปแปดเหลี่ยมหลังคาทรงกระโจม ส่วนป้อมตามแนวกำแพงทำเป็นรูปหอรบหลังคาทรงคฤหะ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถเสด็จสวรรคตในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ ในสมัยของพระองค์นั้นไม่ได้มีการสร้างสิ่งใดเพิ่มเติมภายในพระราชวังบวรสถานมงคล แต่มีการปรับปรุงสิ่งก่อสร้างที่ชำรุดทรุดโทรมลง ทรงให้รื้อพระพิมานดุสิตาลง โดยนำไม้ที่ได้จากการรื้อไปใช้ในการสร้างวัดชนะสงคราม หรือกุฏิวัดหลวงชีซึ่งชำรุดทำเป็นสวนเลี้ยงกระต่าย ภายในพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ทรงย้ายปราสาทปรางห้ายอดแต่เดิมสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ภายหลังจากการเสด็จสวรรคตของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ รัชกาลที่หนึ่งโปรดให้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานภายในพระบรมมหาราชวัง แล้วจึงทรงให้ตั้งพระที่นั่งเศวตฉัตรแทนเพื่อเป็นที่เสด็จออกแขกเมืองและพระสงฆ์ถวายพระธรรมเทศนา สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นศักดิพลเสพ ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพ พระราชวังบวรสถานมงคลในช่วงสมัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายสิ่ง มีการซ่อมแซมพระราชมณเฑียรทั้งสามหลังและต่อมุกบริเวณด้านหลังพระที่นั่งวายุสถานอมเรศ เรียกว่าพระที่นั่งกฤษฎางพิมุข และมุกด้านหน้าเรียกว่าพระที่นั่งพิมุขมณเฑียร พร้อมทั้งขนานนามพระที่นั่งที่ล้อมรอบพระราชมณเฑียรทั้งสี่มุมว่า พระที่นั่งบุรพาพิมุข พระที่นั่งทักษิณาภิมุข พระที่นั่งปัจฉิมาภิมุขและพระที่นั่งอุตราภิมุข ทรงสร้างพระที่นั่งขึ้นใหม่ต่อจากพระที่นั่งพิมุขมณเฑียรเพื่อใช้เป็นท้องพระโรงเรียกว่าพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย ซึ่งสร้างเลียนแบบพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยภายในพระบรมมหาราชวัง และเปลี่ยนนามพระที่นั่งพรหมเมธรังสรรค์เป็นพระที่นั่งพรหมเมธธาดา เพื่อให้คล้องจองกับพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย รวมทั้งเปลี่ยนนามพระที่นั่งสุทธาสวรรค์เป็นพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ นอกจากนี้ยังโปรดให้สร้างพระที่นั่งเครื่องไม้ นามว่าพระที่นั่งรังสรรค์จุฬาโลกขึ้นบริเวณสระน้ำ ที่เป็นที่ตั้งของพระที่นั่งพิมานดุสิตาภายหลังหักพังเสียหมด และให้สร้างวัดพระแก้ววังหน้าขึ้น แล้วอัญเชิญพระพุทธชินสีจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกมาประดิษฐานที่พระอุโบสถของวัด ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามวัดแห่งนี้ว่า วัดบวรสถานสุทธาวาส สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลรับพระบรมราชโองการพระเกียรติยศเสมอด้วยพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่สอง มีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกพระราชวังบวรสถานมงคลว่า พระบวรราชวัง เรียกวังหลวงว่าพระบรมมหาราชวัง ทรงสร้างพระที่นั่งคชกรรมประเวศเป็นองค์แรก บริเวณด้านหน้าพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ซึ่งใช้เป็นพระที่นั่งในการเกยช้าง พระที่นั่งองค์นี้มีลักษณะคล้ายพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทภายในพระบรมมหาราชวัง และโปรดให้สร้างพระที่นั่งบริเวณมุมข้างใต้และเหนือของพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยนามว่า พระที่นั่งมังคลาภิเษก และพระที่นั่งเอกอลงกต สร้างตามแบบพระที่นั่งดุสิตาภิรมย์ภายในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งพระที่นั่งทั้งสององค์มีที่เกยสำหรับทรงพระราชยาน รวมทั้งยังสร้างพระที่นั่งสนามจันทร์และสร้างพระพลาสูงตามแบบพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทเหมือนอย่างพระราชวังหลวง และทรงย้ายตำหนักแดงจากพระราชวังเดิมมาปลูกไว้ที่พระบวรราชวังด้วย โปรดให้สร้างพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ ซึ่งเป็นตึกแบบฝรั่งสองชั้นเพื่อใช้เป็นที่ประทับของพระองค์ และยังโปรดให้สร้างพระที่นั่งบริเวณหน้าพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ แต่พระองค์เสด็จสวรรคตไปเสียก่อน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อจนสำเร็จ พร้อมทั้งพระราชทานนามพระที่นั่งว่าพระที่นั่งบวรบริวัตร เมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดตั้งทหารวังหน้าขึ้น จึงมีการสร้างสถานที่สำหรับการทหารขึ้นภายในพระบวรราชวังเช่นโรงปืนใหญ่โรงทหารคลังสรรพาวุธ รวมทั้งยังสร้างโรงช้างต้นและม้าต้นตามแบบพระบรมมหาราชวัง นอกจากนี้ยังได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้อัญเชิญไปประดิษฐานณวัดพระศรีรัตนศาสดารามภายหลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กลับมาประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ดังเดิม พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปด ในพระรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญทรงดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เนื่องจากในสมัยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการปรับปรุงพระบวรราชวังครั้งใหญ่ และยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จึงไม่ค่อยมีการสร้างพระที่นั่งใหม่มากนัก ทรงสร้างพระที่นั่งสาโรชรัตนประภาสต่อจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจนแล้วเสร็จ และเสด็จเข้าประทับในพระที่นั่งองค์นี้ กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเสด็จทิวงคตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด หลังจากนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ไม่ได้สถาปนาเจ้านายพระองค์ใดในตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลขึ้นอีก แต่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ทำให้ตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลถูกยกเลิกไปโดยปริยาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดัดแปลงสนามวังหน้าเป็นส่วนหนึ่งของสนามหลวง และรื้อป้อมปราการต่างๆลง และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ โปรดให้ย้ายพิพิธภัณฑสถานไปไว้ที่พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์และพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชมณเฑียรในพระราชวังบวรสถานมงคล จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนคร ปัจจุบัน พื้นที่ส่วนใหญ่ของพระราชวังบวรสถานมงคล เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ โรงละครแห่งชาติ และท้องสนามหลวงตอนเหนือฟากตะวันตก ภาพสะท้อนของพระราชวังบวรสถานมงคล ที่ถ่ายทอดผ่านโบราณสถาน โบราณวัตถุ หรือวิถีชีวิตของคนรุ่นก่อน ที่แฝงไว้ด้วยขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี การอนุรักษ์ ฟื้นฟูสิ่งทรงคุณค่าเหล่านี้มิให้เลือนหายไป เป็นหนทางที่ทำให้คนรุ่นใหม่ ได้รู้จักอดีตอันงดงาม และยังอาจทำให้คนรุ่นเก่าได้รำลึกถึงความผูกพันที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นในครั้งก่อน